ยิงเจ้าหน้าที่เสียชีวิตก่อนขโมยรถหนีไป ผู้ต้องสงสัยสังหารเจ้าหน้าที่ตำรวจถูกกล่าวหาว่าได้ยิงเจ้าหน้าที่ก่อนที่จะชิงเอารถตำรวจหนีไป เจ้าหน้าที่เดวิดเวดได้ไปยื่นใบแจ้งไล่ที่ให้กับนาธานเลอฟอสเมื่อวันอังคาร ภาพจากกล้องบอดี้แคมของเจ้าหน้าที่แสดงให้เห็นการเผชิญหน้าของพวกเขาจนกระทั่งผู้ต้องสงสัยชักปืนออกมาและตัดไป นาธานถูกกล่าวหาว่าได้ยิงเจ้าหน้าที่ที่หน้าและหน้าอก น่าอัศจรรย์ใจที่เจ้าหน้าที่นายนี้สามารถยิงสวนและวิทยุแจ้งลักษณะของผู้ร้ายก่อนจะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล จากนั้นผู้ร้ายได้ขโมยรถลาดตระเวนและขับไปยังสถานีบริการน้ำมันก่อนจะทิ้งรถเพื่อไปขโมยรถอีกคัน เจ้าหน้าที่ได้ออกล่าตัวผู้ร้ายไปจนถึงบ้านหลังหนึ่งจากการติดตามสัญญาณโทรศัพท์ของเขา ขณะนี้ผู้ร้ายรายนี้ถูกคุมตัวอยู่ที่เรือนจำ LOGAN COUNTY ในข้อหาฆาตกรรม นาธานมีประวัติอาชญากรรมยาวเหยียด รวมไปถึงการทำผิดกฎจราจร ทำร้ายเจ้าหน้าที่ และลักพาตัว ชายวัย สี่สิบห้า ปีรายนี้ยังเป็นสมาชิกของแก๊งไอริช และมีความสัมพันธ์กับกลุ่มนักโทษอารยัน